มันจะรั่วง่ายไหมพี่รถผมขับทุกวันนะพี่
ฮะ YS มีรั่วด้วยเหรอ
เยอะจังวะ
น้องหาโชคอะไรอยู่หรือเปล่าครับ
เออผมกำลังหาโช้คของไอ้ลาแบตแต้มอ่ะพี่
ลาไปแต้ม
ใช่ใช่ลาแบตแต้ม
LAMBRETTA หรือเปล่าน้อง
เออไอ้ลาแบตต้านั่นแหละ
เออมี ไหนนะ ลาแบตแต้ม LAMBRETTA LAMBRETTA เออนี่เนาะนี่ เป็นตัว G Series นะก็จะมี2ตัวเป็นตัวสูง325แล้วก็สูง300มิล
ผมขอดูของหน่อยได้ไหมพี่
ได้เนาะนี่น้องตัวนี้ก็จะเป็นตัวสูง325นะตัวนี้เป็นทรงกระปุกเฉียงงานเป็น CNC ทั้งหมดนะนี่ก็จะมีสกรีนเลเซอร์นะไม่ใช่สกรีนเลเซอร์มาเป็น YS แล้วก็คำว่า G Series มีน็อตแถมมาให้ตัวนี้ก็คือปรับ preload ได้นะน้อง
แล้วอีกตัวหนึ่งอ่ะพี่มันต่างกันยังไงอะพี่
อีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ก็จะเป็นนี่เป็นทรงกระบอก sub tank ตั้งแบบนี้
อืม
sub tank ตั้งแล้วก็จะมีขนาดเล็กนะก็เลเซอร์มาเหมือนกันตัวนี้ก็เป็นงาน CNC เหมือนกันแล้วก็ปรับ preload ได้เหมือนกันแต่ตัวนี้สปริงจะดูเล็กกว่านะสปริงจะดูเล็กกว่า
อ๋อ
ตัวโหลดนะตัว300มิลนะตัวนี้
พี่แล้วตัวนี้มันทนไหมมันจะรั่วง่ายไหมพี่รถผมขับทุกวันนะพี่
ฮะ YS มีรั่วด้วยไม่รั่วน้องไม่รั่ว ไม่ต้องกลัวน้อง พี่มีประกันให้ประกัน1 ปีหรือ 20,000 โลอันไหนถึงก่อนข้อนั้น
อ๋องั้นผมเอา300 มิลอ่ะพี่ผมชอบสั้นๆพี่
ได้น้อง300 มิลจัดไปน้องมันจะไปยากอะไร